กางเกงบาสเกตบอล NBA ลายภาษาไทย ราคาเพียงแค่ 390 บาท แต่พิเศษสุดหากคุณแคปหน้าจอนี้ลดทันที 100 บาท เหลือเพียงแค่ 290 บาทจำนวนจำกัดเพียงแค่ 20 คนเท่านั้น สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Hoof Life
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยถือเป็นช่วงสำคัญทีเดียวครับ เพราะว่าพวกเขาได้มีการเปิดโหวตกันครับสำหรับรางวัลต่างๆของ NBA นะ ว่ารางวัล MVP เอ่ยผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมเอ่ย rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีเอ่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยว่าใครจะได้ โดยจะเปิดโอกาสให้เหล่าผู้เล่น NBA ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชเป็นอะไรเนี่ยมาทำการโหวตกันครับในช่วงนี้ครับซึ่ง performance ในการโหวตเนี่ยเขาให้โหวตตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนี้จนถึงวันที่ 11 มีนาคมที่ลีกเพิ่งหยุดไปนะครับคือเอาจำกัดแค่นี้ดูฟอร์มแค่เท่านี้พอหลังจากนี้เนี่ยในช่วงที่อยู่ใน bubble ลีกอยู่ในดิสนีย์เนี่ยไม่ต้องนับนะครับและทีนี้ครับท่านผู้ชมครับมันมีอยู่รางวัลหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นตัวเต็งเลยครับมาหลายต่อหลายครั้งเลยที่คนนี้น่าจะได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือรางวัล Six Man of the Year ของลูวิลเลียมส์นั่นเองโดยลูวิลเลียมส์นะครับเคยได้รับรางวัลนี้มาแล้วถึง 3 ครั้งครับนั่นคือปี 2015 ปี 2018 และก็ปี 2019 ล่าสุดที่ผ่านมานี่เองแต่มาในปีนี้ครับท่านผู้ชมครับลูวิลเลียมส์เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเหมือนกันที่จะได้รับรางวัลนี้แต่ตัวเขาเอาแต่มึงแต่บ่อยจังวะแต่ตัวเขานะครับก็ออกมาบอกว่าในปีนี้เนี่ยถ้าหากว่าตัวเขาได้เนี่ยเขาก็อยากให้เพื่อนได้ด้วยนั่นก็คือมอนเทรสแฮร์โรนั่นเอง
ในปีนี้ที่ผ่านมาเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเราสร้างประวัติศาสตร์เราเป็นที่ 2 ของฝั่งตะวันตก พวกเราเสียสละตัวเองอย่างมากเพื่อความสำเร็จ และคนที่เสียสละอย่างมากก็คือมอนเทรสแฮเรลครับผมเชื่อว่าเราทั้งสองคนนั้นสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้ทั้งคู่ และผมเองก็ยินดีที่จะรับรางวัลนี้ควบคู่ไปกับเขา แต่ถ้าหากว่ารางวัลนี้เนี่ยมันแชร์กันไม่ได้แล้วก็ผมยินดีให้มอนเทรสแฮเรลได้ไปเลยครับ
ว้าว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 โอ้โหพี่แกพูดมานี่หล่อซะเหลือเกินครับก็อย่างที่บอกไปแหละพี่แกได้รางวัลนี้มา 3 ปีแล้วก็คงแบบว่าถ้าปีนี้ให้กูอีกเนี่ยไม่เอาก็ได้เอาให้มึงไปเลยก็ได้มอนเทรสแฮเรลแต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องของสถิติเนี่ยมอนเทรสแฮเรลเองก็สมควรได้รับรางวัลนี้จริงๆนะครับเพราะว่าค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ยมันสูงถึง 18.6 แต้มต่อเกมแล้วก็ยังมีความแม่นยำสูงถึง 58% เลยทีเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับลูวิลเลียมส์แล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันทีเดียวครับและ 2 คนนี้นะครับยังเป็นคู่หูคู่แรกครับในบริษัท NBA เลยนะครับที่เป็นตัวสำรองแล้วมีค่าเฉลี่ยเกิน 17 แต้มต่อเกมมาคู่กันแบบนี้ครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมครับ2คนนี้เนี่ยยังเป็นส่วนร่วมสำคัญครับที่ทำให้ตัวสำรองของทีม LA Clippers เนี่ยมันเก่งเก่งเอามากๆครับด้วยค่าเฉลี่ยสูงถึง 51.2 แต้มต่อเกมซึ่งก็ถือว่าเป็นชุดสำรองที่มีคุณภาพมากที่สุดเท่าที่ NBA เคยมีมาเลยเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยแต้มของเหล่าสำรองเนี่ยมันจะไม่เยอะขนาดนี้ครับมันจะประมาณสัก30 แต้มก็หรูละ30 แต้ม 40 แต้มประมาณนี้แต่นี่มันทะลุไป51 แต้มเลยนะเว้ยก็ใช่สิเวลาลงเล่นของสำรองมันเยอะกว่าตัวจริงอีกอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่า 2 คนนี้จะเป็นตัวเต็งในการรับรางวัล Six Man of the Year แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะครับที่มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นรางวัลนี้เหมือนกันนั่นก็คือเดนิส ชโรเดอร์นั่นเองคือผู้เล่นของทีม OKC ณปัจจุบันครับซึ่งมีค่าเฉลี่ยสูงถึง 19 แต้มต่อเกมเลยนะครับแต่ก็ยังมีเงื่อนไขอยู่นะครับก็คือเวลาในการลงเล่นของเดนิส ชโรเดอร์เนี่ยลงเยอะกว่ามอนเทรส แฮเรลแล้วก็ลูวิลเลียมส์อีกครับ <coughs> นะข่าวที่เป็นข่าวสร้างสรรค์จบไปแล้วนะครับเรามาดูข่าว dark ๆกันหน่อยนะครับของลูวิลเลียมคนเดิมนี่แหละ ที่ผมปูมาเมื่อสักครู่เนี่ยเพื่อให้ลูวิลเลียมมันดูดีไปอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าข่าวจริงๆที่ผมอยากจะเล่าของผู้ชายคนนี้นั่นก็คือเขาได้แอบไปเที่ยวเล้าต่างหากละเว้ยเพราะว่าล่าสุดครับมันมีรายงานมาว่าทาง NBA เนี่ยจำเป็นจะต้องกักตัวลูวิลเลียมส์ให้อยู่คนเดียวเป็นระยะเวลากว่า 10 วันครับโดยก่อนหน้านี้นะครับลูวิลเลียมส์ครับได้ไปทำการหนีเที่ยวที่แบบว่าเขาบอกว่าเป็น strip club ก็คือแบบว่าพวกระบำเปลื้องผ้าพวกเล้าอะไรประมาณนี้นี่แหละครับแบบไปเที่ยวสาวเที่ยวสาวแต่ว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนะแบบว่าเอ้ยพี่ยามพี่เดี๋ยวผมออกไปเที่ยวข้างนอกนะผมให้ส้มตำพี่2ถุงบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องเงียบพี่ยามก็เลยบอกว่าโอเคโอเคได้แต่ว่าขากลับมาเอาข้าวเหนียวมาให้ด้วยนะ เรียบร้อยครับได้ทั้งส้มตำได้ทั้งข้าวเหนียวพี่ยามปิดปากเงียบแต่เรื่องนี้ที่มันแดงขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะว่าไอ้แรปเปอร์ที่ชื่อว่าแจ็คฮาโรนั่นเองครับอันนี้ไปดูเพลงของเขาหน่อยจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครประมาณไหนเพราะผมเองก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that bitch.
ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมันดันถ่ายรูปตัวเองไปเที่ยวแล้วแล้วก็แบบว่าเซลฟี่ลงประมาณว่าอินสตาแกรมอะไรแบบนี้ และมันเสือกติดลูวิลเลียมเว้ยคนเนี่ยก็เลยรู้ว่าเอ้าลูวิลเลียมมึงอยู่ในดิสนีย์ไม่ใช่เหรอทำไมมึงถึงออกมาเที่ยวแบบนี้ได้วะพอ NBA รู้เรื่องนี้เข้ามาเนี่ยก็เกิดอาการโมโหใหญ่แล้วก็ทำให้ลูวิลเลียมเนี่ยโดนกักตัวเป็นระยะเวลากว่า 10 วันอย่างที่ผมบอกไปนี่แหละครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอนับดูวันเวลาที่ต้องทำการแข่งขันแล้วเนี่ยมันก็มีผลระยะยาวไปจนถึง 2 เกมแรกครับที่ทีม LA Clippers จะต้องทำการลงแข่งแบบจริงจังเพื่อนับแต้มนะครับก็ทำให้ใน 2 เกมแรกนั้นน่ะไม่มีลูวิลเลียมมาทำการแข่งขันจ้า อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับไอ้แจ็คฮาโรหรือว่าคนที่ถ่ายรูปเซลฟี่ติดไอ้ลูวิลเลียมมาเนี่ยก็ออกมาแก้ตัวนะครับบอกว่าโอ้ยพี่ครับ อันนั้นมันเป็นรูปเก่า ผมแค่คิดถึงลูวิลเลียมเฉยๆก็เลยเอารูปนั้นนะออกมาโพสต์ใหม่เล่นๆเฉยๆมึงคิดว่ากูไม่เรียนหนังสือเหรอปกติเวลาคุณคิดถึงใครเนี่ยคุณจะทำยังไง คุณก็ต้องโทรไปหาเขาหรือส่ง message ไปหาเขาว่าเอ้ยนายเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นมึงมีเหรอคิดถึงเพื่อนแล้วอัพรูปที่ไปเที่ยวเราด้วยกัน ถ้าสมมุติว่ามึงคิดถึงพ่อแม่อย่างนี้ทำไงโอ้ยพ่อวันนี้ผมคิดถึงพ่อมากเลยป้าเราไปเล้ากันอย่างนี้เหรอได้เหรอวะแต่หันมาทีแม่อาจจะสะกิดก็ได้นะคิดถึงแม่ด้วยแม่ก็อยากไปเหมือนกัน นั่นแหละครับถึงแม้ว่าแจ็คฮาโรเนี่ยจะออกมาแก้ตัวแบบนี้นะครับทาง NBA เนี่ยก็ไม่เชื่ออยู่ดีครับแล้วก็มีนักข่าวนะครับไปสัมภาษณ์ลูวิลเลียมแบบตัวจริงๆเลยแบบว่าเอ้ยมันเกิดเรื่องอะไรกันแน่นู่นนี่นั่นตกลงคุณไปจริงหรือเปล่าซึ่งลูวิลเลียมเนี่ยก็ออกมายอมรับนะครับว่าตัวเขาเนี่ยออกจากดิสนีย์จริงแล้วก็ออกไปเที่ยวแบบว่าตรงนั้นจริงๆนะเพียงแต่ว่าตอนที่เขาไปเนี่ยพวก entertainer หรือว่าแบบพวกสาวๆเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว เอาเป็นว่าลูวิลเลียมส์เนี่ยจะออกไปที่ลาวส์นั้นจริงหรือไม่หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับประเด็นสำคัญก็คือเขาจะติดโควิดหรือเปล่าออกไปข้างนอกแบบนี้แถมที่ฟลอริดาเมืองที่เขาอยู่เนี่ยมันก็เป็นเมืองที่มีการติดโควิดระบาดแบบหนัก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 เอามากๆคนเนี่ยก็เลยกังวลว่าโอ้โหถ้ากลับมาแข่งเนี่ยมันจะแบบว่าทำให้คนอื่นติดเชื้อหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้แหละครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาถูกกักตัว 10 วัน ซึ่งนักข่าวนะครับก็ไปถามครับโค้ชด็อกริเวอร์นะฮะโค้ชของทีม LA Clippers ว่า คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างแล้วก็ช่วยบอกได้ไหมว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งด็อกริเวอร์นะครับก็ตอบอย่างใจเย็นประมาณว่ากูไม่รู้เว้ยกูไม่ได้ไปกับมัน Be water my friend คือพอดีว่าผมก่อนหน้าที่จะกลับมาทำคลิปต่อนะครับ ผมไปดูคลิปของบรูซลีมา ก็เลยยังอินๆหน่อย
Now water can flow or it can crash. Be water, my friend.
เรามาดูข่าวต่อมากันหน่อยดีกว่านะครับนั่นคือทีม Dallas Mavericks นั่นเองครับ ที่ในช่วง scrimmage game เนี่ย พวกเขาสามารถเปิดตัวด้วยการเอาชนะทีม LA Lakers ที่เป็นเต็งแชมป์ได้ โอ้โหงานนี้ทีมมันต้องมาอย่างแน่นอน แม้ว่าทีมของพวกเขานะครับนะตอนนี้เนี่ยองค์ประกอบจะไม่ครบก็ตาม แต่ว่าดูเหมือนว่าทีมเนี่ยจะไปได้ดีเรื่อยๆ ส่วนลูก้าดอนชิชนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาเองยังสามารถที่จะแบบว่าเก่งกว่านี้ได้อีก แต่ทว่าล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ล่าสุดตอนที่ผมทำคลิปนะทีม Dallas Mavericks ดันไปแพ้ทีม Indiana Pacers ครับ เอาชนะเลเกอร์แล้วมาแพ้เพเซอร์ได้ยังไงวะ ด้วยความสงสัยและอยากเสือกของผมนะครับ ผมก็เลยไปดูbox score ครับ ก็เลยคว้าความจริงมาได้ว่าในเกมนั้นนะครับคริสตาพอร์ซิงกิสที่เป็นคู่หูกับลูก้าเนี่ยมันไม่อยู่ เนื่องจากคริสตาพอร์ซิงกิสเนี่ยก็ถูกกักตัวเหมือนกันครับ เอานี่ไปเที่ยวบาร์กับเขาเหมือนกันเหรอเนี่ยเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ คือคริสตาพอร์ซิงกิสนะครับจะถูกกักตัวเป็นระยะเวลา 1 วันนะครับ เนื่องจากตัวเขาเนี่ยลืมที่จะไป test ครับว่าติดโคโรนาไวรัสหรือเปล่า คือมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าทางลีก NBA จะออกมาประกาศแล้วนะครับว่านักกีฬาทั้งหมดที่อยู่ในลีก bubble league นะตอนนี้เนี่ยจะไม่มีใครมีผลเลือดเป็นบวก แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยพวกเขาก็จะให้นักกีฬานะครับค่อยๆ ตรวจดูเรื่อยๆนะครับว่าใครเนี่ยติดเชื้ออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีเนี่ยก็มีคนออกไปข้างนอกบ้างบางคนนั่นนี่นี่เข้ามาเกิดมันเป็นระหว่างทางเนี่ยมันจะได้แก้ไขได้ทัน เอาเป็นว่าต้องมีการตรวจโคโรนาไวรัสแบบรายวันสำหรับนักกีฬาทุกคนด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยคริสตัฟพอร์เซนกิสครับพี่แกดันลืมครับว่าเอ้ยวันนี้ผมจะต้องไปเช็คนี่หว่าวันนี้มีแข่งนี่หว่าก็เลยกลายเป็นว่า NBA บอกว่าโอ้ no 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 คุณต้องหยุดก่อนนะครับ คุณไม่สามารถทำการแข่งขันได้ เดี๋ยวไปจามใส่หน้าคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะลำบากเอา นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับก็เลยเป็นสาเหตุนะครับทำให้ทีม Dallas Mavericks เนี่ยขาดกำลังหลักไปอีกหนึ่งคนครับจากปกติเนี่ยที่พวกเขาไม่ค่อยมีวงในอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่ายิ่งไม่มีกว่าเดิมเข้าไปอีกก็เลยแบบว่าแพ้ไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอมีสถิติเพิ่มเข้ามาหน่อยนะครับก็คือทีม Dallas Mavericks ณปัจจุบันนะครับเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพในการบุกเนี่ยสูงที่สุดเท่าที่ลีก NBA เคยมีมาเลย คือมากกว่าทีมชิคาโกบูลของไมเคิลจอร์แดนมากกว่าทีม Golden State Warrior ในชุดที่มี4 All Star อีกนะ คือทีม Golden State Warrior ในชุด 4 All Star ที่มีทั้งเควินดูรันมีสตีเฟนเคอร์รีเดมอนกรีนแล้วก็เคลย์ทอมสันเนี่ย พวกเขามีประสิทธิภาพในเกมบุกสูงถึง 115.9 แต่ณปัจจุบันครับทีม Dallas Mavericks ครับมีประสิทธิภาพสูงกว่านั่นก็คือ 116.7 นั่นเอง ถึงแม้ว่าตัวเลขเนี่ยมันจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากต่างกันไม่เกิน1ซะด้วยซ้ำไป แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ลูก้าเนี่ยมันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับทีมขนาดนี้ได้เลยเชียวเหรอและต้องบอกอย่างนี้ด้วยครับว่าตั้งแต่ลูก้าเข้ามาร่วมทีมดัลลัสตั้งแต่เป็น rookie เลยนะค่าประสิทธิภาพในเกมบุกของทีม Dallas Mavericks เนี่ยมันก็สูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับจากฤดูกาล 2018 นะครับที่มีค่าประสิทธิภาพเกมบุกอยู่ที่ 106.3 แล้วก็มาปีที่แล้วนะครับเพิ่มมาเป็น 109.4 มาในปีนี้เนี่ยมาเป็น 116.7 ถือว่าแบบเพิ่มมาแบบก้าวกระโดดมากเลยทีเดียว นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูก้าดอนชิชเนี่ยอยู่ในรายชื่อของผู้เล่นที่จะได้รับรางวัล MVP ในปีนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะตัวเขาเนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับทีมได้เยอะมากซะเหลือเกิน แต่นั่นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าลูก้าเนี่ยยังมีโอกาสได้รับอีกหนึ่งรางวัลนะครับนั่นก็คือ Most Improved Player of the Year หรือว่าผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมนั่นเองครับ เพราะเมื่อมีการเอาสถิติของลูก้าเนี่ยไปเปรียบเทียบกับพาสคาลเซียแคมคนที่ได้รับรางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันใกล้เคียงกันมากๆครับแถมลูก้าเนี่ยยังดูดีกว่านิดหนึ่งซะด้วยซ้ำไปในเรื่องของการทำแต้มแต่ถ้าหากว่าพูดถึงคนที่มีสิทธิ์จะได้รับรางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมนะตอนนี้นะครับถ้าหากว่าดูตามสถิติอย่างเดียวเลยนะครับคนที่น่าจะได้นะเขาได้มีการจัดอันดับมา 5 คนแรกนะครับก็คือแบมอเดบาโยนะครับของทีมไมอามี่ฮีทที่เป็นอันดับ1ณตอนนี้แบรนดอนอินแกรมครับที่ถูกเทรดจาก LA Lakers ไปอยู่กับ New Orleans Pelicans แล้วก็กลายเป็นตัวทำแต้มหลักของทีม และอันดับที่ 3 ครับคือลูก้าดอนชิสอันดับที่ 4 ครับเจสันเททัมที่เริ่มจ่ายบอลมากขึ้นไม่เหมือนโคบี้อันนี้หยอกหยอกหยอกแล้วก็อันดับที่ 5 ครับคือเดชอนเต้เกรแฮมที่ตอนนี้เนี่ยมีค่าเขาเรียกว่า plus minus ก็คือแบบว่าค่าบวกลบมีประสิทธิภาพให้กับแบบมีส่วนช่วยให้ทีมเล่นดีเนี่ยมากที่สุดณตอนนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับตอนนี้สื่อให้ 2 คนนะที่แข่งกันนะครับก็คือลูก้าแล้วก็แบมอเดบาโยนั่นเองเนื่องจากแบมอเดบาโยเนี่ยมันแบบฝีมือมันเห็นชัดเจน แต่ในขณะที่ลูก้าครับคือตอนที่เขาเป็น rookie เนี่ยเขาก็เล่นดีมากๆอยู่แล้ว แต่พอมาในปีนี้เนี่ยยังเล่นกับดีขึ้นไปมากกว่าเดิมอีก ซึ่งเขาก็มองนะครับว่าของลูก้าเนี่ยจากที่ปกติมันดีอยู่แล้วไงมันเยอะอยู่แล้วเนี่ยและกลายเป็น on top ให้มันเยอะขึ้นมาเดิมเนี่ยมันจะยากกว่าของแบมอเดบาโยที่ตอนแรกเนี่ยสถิติไม่ได้สูงมากนักอาจจะแบบว่าอยู่กลางๆ แล้วให้เด้งขึ้นมาอยู่สูงเนี่ยมันน่าจะแบบว่าของลูก้ามันน่าจะยากกว่าอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้จากที่ผมไปฟังเข้ามานะอย่างพาสคาลเซียแคมครับตอนแรกก็เป็นผู้เล่น no name ไม่ค่อยมีใครสนใจ เวลาจะทำแต้มเนี่ยมันก็ง่ายมันก็เลยแบบปึ้งปึ้งปึ้งแบบว่ามีสถิติสูงขึ้นมา แต่ในปัจจุบันครับพอพาสคาลเซียแคมโดนจับจ้องมากขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าคนมาเริ่มป้องกันเขาเหนียวแน่นมากขึ้น ก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยสถิติของเขาเนี่ยมัน drop ลงมานิดหน่อย ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับแบมอเดบาโยครับที่ตอนแรกตัวเขาก็ไม่ได้เป็นแบบว่าโดดเด่นอะไรมาก แล้วคนก็เลยอาจจะแบบว่าปล่อยๆหน่อยก็เลยมีโอกาสได้ทำแต้มง่าย แต่ทางฝั่งของลูก้าดอนชิชเนี่ยพอเข้ามาในลีกเนี่ยเขาก็โดดเด่นเลย ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าโอ้ยบักนี่แหละบักนี่แหละมันเป็นตัวจริงของทีมต้องจัดมันต้องจัดต้องหาทุกวิถีทางเนี่ยที่จะป้องกันมันให้ได้ แต่ว่าลูก้าเนี่ยก็ยังสามารถรักษาฟอร์มแล้วก็ยังดีขึ้นมากว่าเดิมอีกตรงนี้แหละครับตรงนี้ที่เขาให้คำอธิบายมานะว่าทำไมของลูก้าเนี่ยอาจจะยากกว่าของแบมอเดบาโยครับและข่าวสุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมครับยังคงอยู่กับลูวิลเลียมส์ครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยผมขอเก็บไว้ก่อนเผื่อดูไว้ว่าใครมาคอมเมนต์จะได้รู้ว่าใครเนี่ยมันดูคลิปไม่จบสำหรับการกักตัวของลูวิลเลียมส์นะครับนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยมันยังมีต่ออีกนะนั่นก็คือเคนดิกเพอร์กินส์นะครับอดีตนักบาส NBA ที่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นนักข่าวกีฬานะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของลูวิลเลียมส์นะครับว่าเฮ้ยทำแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมเลยไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ซะเลยขนาดไซออนวิลเลียมสันเนี่ยที่เป็นเด็กน้อยที่เพิ่งเป็น rookie เนี่ยยังมีพฤติกรรมที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าตัวลูวิลเลียมส์ซะอีก ซึ่งลูวิลเลียมเนี่ยก็ออกมาตอบกลับนะครับว่าเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงว่ามึงเลิกแบบว่าใส่ร้ายป้ายสีกันสักที เพราะว่าจริงๆแล้วที่ลูวิลเลียมส์ออกไปจากดิสนีย์เนี่ยเพราะว่าปู่ของเขาเนี่ยเพิ่งเสียไปเขาก็เลยต้องไปดูวินาทีสุดท้ายของปู่ของตัวเองแล้วก็แบบร่วมพิธีงานศพนิดหน่อยอะไรแบบนี้ไม่ได้เพื่อไปเที่ยวไอ้แบบระบำอะไรแบบนั้นเว้ยแล้วไอ้ที่มีรูปถ่ายกับแรปเปอร์ที่อยู่ในร้านแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเที่ยวผู้หญิงอย่างเดียว เพราะว่าอันนี้จากที่ผมไปถามเพื่อนผู้มีประสบการณ์อยู่ที่นั่นนะฮะ TK TK ไปบ่อย เขาบอกประมาณว่า ไอ้ร้านพวกนี้เนี่ยพวกไก่ทอดหรือว่ากับข้าวบางอย่างเนี่ยมันอร่อย เพราะฉะนั้นคนหลาย ๆ คนที่ไปที่ร้านนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะไปกินข้าวหรือไปกินพวกไก่ทอดอย่างเดียวก็มี มันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปแบบว่าไป entertain หมดทุกคนอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งมันก็จะตรงกับการให้การของลูวิลเลียมส์ก่อนหน้านี้นะครับที่เขาบอกว่าเอ้ยเขาไปที่ร้านแต่ว่ามันไม่มีพวกสาวๆ entertainment จริง ๆ นะเว้ยก็อาจจะไปกินไก่ทอดจริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้วเครดิตเพอร์กินถึงแม้ว่ามึงจะเป็นนักข่าวเนี่ยก็อย่ามาหาว่าข้ออ้างว่านี่มันเป็นงานนะมันเป็นเรื่องของทีวีต้องสร้างกระแสนู่นนี่นั่นมึงพูดอย่างนี้ไม่ได้เว้ยเพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตกูจริงๆ กูคือคนที่ได้รับผลกระทบเว้ยพวกอะไรช่วยคิดหน่อย ใช่ไหม NBA Time ด้วยเหมือนกันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ประมาณ 4 นาทีมึงยังใส่ไฟกูอยู่เลยเว้ยเวนเอ้าแล้วพี่จะด่าผมทำไม ผมก็รายงานข่าวเท่าที่มี ก็มึงอะชอบเสียไหมคนเขาทะเลาะโอเคโอเค งั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะโมโหไปกว่านี้ โอเค งั้นสรุปเป็นว่าลูวิลเลียมส์นะครับออกจากดิสนีย์นะครับออกจาก Bubble League เพื่อที่จะไปแบบร่วมงานที่คุณปู่เขาเสียไปนะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะไปstrip club นะครับแต่ว่าอยู่ในนั้นจริงๆแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงอันนี้เราก็ไม่สามารถทราบได้เนาะก็แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองก็แล้วกันนะ